เคสนี้ลูกค้าให้แกะสาย แอร์โฟ ออกนะครับ จะเป็นสายคอมนะครับ สายหลอด แต่เดี๋ยวนี้เราแกะเดี๋ยวเราจะมาผ่าดูกันว่าข้างในมีอะไร นะครับ ไม่ได้แฉอะไรใครทั้งนั้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้ ผมอยากรู้นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ แอร์โฟร์ซิ่งเนี้ย เริ่มมาดูเลยว่ามีอะไร เห็นก็ไปเป็นไอ้เนี่ยมันพร้อมกันเลยนะ
ตายตะมุตะมิมาก
นี่คืออะไร
ดู ขนมมาให้
อะไรเนี่ย
ช้อนอยู่ไหนวะ
ทำหน้าที่อะไร นี่นะชำแหละ แอร์โฟร์ซิ่ง